เหมือนกัน อย่าเยอะอย่าหยิ่งอย่าทำชิงชัง อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหินไม่ขึ้น ดังก็มีแต่คนหุ่มเออ ซาและซากับถูกยามมินคนดังคนดังอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น อย่าพูดไปชักกันถึงเราต่างเดินดิน กินข้าวเหมือน กัน ขอบคุณค่ะกับพี่พึ่งให้เป็นหนึ่งเพลงของพี่แอลอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะเพลงนี้เป็นเพลงที่ดัง ดังมากและร้องยากด้วยนะคะ พอสอายุคนตาละน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตา น้องอายุ50หลักทำไมยังสวย ยังแต่งกัน กันมานักเอ้ยข้าวจันและข้าวดังอาเวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยมาป่วยยังมองตาแป๋ว
เจอครับที่เจอร้านครับ
ก็ชื่อ
วันที่17กับวันที่27ครับเจอนะครับผมร้านครับผม
อายุ 50 กว่าก็ยังแจ๋ว เจ้าจึงละ แม่มาพร้าว มาน้องเอ้ยมันเอาตั้ง30เอาแต่กัน20 30ยังสวย
เดือนหน้าไลอันก็เล่นอยู่ที่ แถววัดท่าเสาก็เจอกันครับผมกับไลอันครับผม
อายุมากแล้ว 50ยังแจ๋ว แจ๋วที่จะรัก เอามาเอาเนื้อกันมาน้องเอ้ยมาแล้วเอาว่าน้อง50โอ๊ยแม่20และ50กว่าทำไมยังสวย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันที่ 17 เจอกับไรอันครับผมที่
มันจริงๆครับสนุก
ผ่านไปแล้ว
เมืองทองธานี
มาก
ดีใจกับตัวเอง
ครับแล้วก็วันที่
ถ้ามีเวลาเยอะๆเนี่ย
รอ
27 นะฮะเดอะวอลบางแคครับ
เอาสัก 10 กว่าเพลงให้มันเลย
ใจเย็นใจเย็น
ใกล้บ้านครับผมไปแน่นอนครับผม
เสียดายเสียดาย
นี่เอาน้องพุ่มพวงมาร้องเพลงคนเดียว
เดี๋ยวลงโปรแกรมไว้เลยนะครับผมจะไม่พลาดนะครับผม
เดี๋ยววันที่ 16ก็ไปงานต่องานของ
ขอบใจหลานมากนะครับที่ ส่งข่าวข่าวมานะครับผม
ที่วัดหลักหารค่ะเป็นงานของครบรอบของ
อ๋อ ครู
คุณครูสุรพล
90 ปีแล้วเนาะ
ช่วงนี้เดินสายอย่างเดียวค่ะ
ครับดีดีมากดีมาก
ค่ะวันนี้ใส่ชุดสีฟ้า
อื
พรุ่งนี้เป็นวัน
เก๋ไก๋สว่างมากเลย
พรุ่งนี้เป็นวันแม่ค่ะ
อันนี้จันจวง
วันพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้เป็นวันแม่แห่งชาติยังไงก็ขอให้โอขอ
ดวงจันทร์นะฮะพี่สาวของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม เป็นกรรมการตัดสินอยู่ชุมทางดาวทองนะครับผม
ขอให้
แล้วก็พิธีกรคือ
ค่ะ
ลูกๆทุกคน
พรุ่งนี้ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะก็
ปัญญา อะไรเดี๋ยวปัญญากตัญญูครับ
ให้รักพ่อรักแม่มากๆจริงๆไม่จำเป็นต้องวันสำคัญวันพรุ่งนี้หรอกเนาะ
เป็นโฆษก แจ๋วนะครับผม
นะ
วันไหนก็เหมือนกันวันไหนก็สำคัญแต่ว่าอาจจะพิเศษ
ครับ
เขาจะพูดคำว่า
หน่อยก็คือวันแม่แห่งชาติก็คือให้ทุกคนรัก
แจ๋ ว นะ
ไม่ใช่เอาตังค์ไปให้แม่ 1,000 เอากลับมา900ก็ไม่ได้นะ
วันก่อนไปถ่ายวันระลึกของ
บางคน กลับมา 101 1,100
ครูโซนสมบัติเจริญ
ใช่ไหม
สิ
นะครับที่วัดลังหมันไกลมากครับผมตอนนี้
เพราะว่ายังไงก็ยุคนี้สมัยนี้นะคะจริงๆแล้วก็บอกว่า
ที่นี่ไม่ไกลมากครับจากที่บ้านนะครับผม
พ่อแม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้สตางค์ก็ได้
อำเภอเดียวกันครับอำเภอสามพรานนะครับผม
เขาบอกว่าแค่ไปเข้าไปกอดเขาไปกอดว่ารักพ่อรักแม่หรือบางทีคนเราเนี่ย
เมื่อก่อน งานยอดสลักใจ
สิ่งที่สำคัญสุดๆก็คือคนเราเนี่ยบางทีแบบว่าไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่น
จะเล่นอยู่ที่วัดโกมุตสาย 3นะครับวัดโกมุตสาย 3แต่ปรากฏว่า
หยิบโทรศัพท์มาเนี่ย
ครับ
โทรหาท่านบ้างก็ได้
ชาวบ้านที่รวยๆหน่อยเขาร้องเรียนว่า
อย่างทุกวันนี้โอ้ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วนะคะพ่อแม่เสียหมดแล้ว
ดนตรีเสียงดังก็เลยต้องย้ายมา
พอมานั่งดูรูปเก่าๆคิดถึง
ที่ วัดนครชุ่มชื่นครับ
เนาะ
มันมีความรู้สึกว่าคิดถึง
มีทั้ง 10วันนะครับผม
ตอนนี้ทุกคนมีพ่อมีแม่นะคะยังไงก็ใช้สละเวลาสักนิดหนึ่งนะคะนะโทรไปกินข้าวยังทำอะไรอยู่แค่นี้แหละ
วันที่ 12 ทราบว่าการพัฒนาจะมาเล่นนะครับแต่ว่า ไม่ได้มาอาจจะไม่ได้มานะครับว่า วันที่ 12ในงานเยอะครับงานแสดงเยอะ
เขาต้องการแค่นี้คือพ่อแม่ต้องการแค่นี้
ครับ
กำลังว่าจะไปที่ไหนอยู่นะครับผม
แหมที่แฟนเราโทรมาทุกวัน
เนาะ
เนาะ
ไลฟ์สดทุกวัน
มึงทำอะไรอยู่มึงทำไมไม่โทรมานู่นนี่นั่น
แต่วันที่
แต่พ่อแม่มี
25 นะครับพบกับ
โอ้ดีมากคติสอนใจได้ดีมากเลย
วงสอนสุพรรณกับบอลเชิญยิ้มนะครับผม
ใช่ไหม คนเราเคยผ่านจุดนี้มาตอนไหน
ใช่
บอลเชิญยิ้ม
จนทุกวันนี้บางทีบอกว่าพอระยะเวลาที่มันผ่านจุดนี้ไปแล้ว
จะมาเล่น ที่วัด ใหม่สุกิจสารามนะครับผมกับวงสอนสุพรรณนะครับ
คือเราสูญเสียไปแล้วมันใช้เวลา
ครับ
แล้วก็จะมี
กลับมาไม่ได้
ยามที่ท่านมีชีวิตอยู่เราต้องแบบนี้แหละเหมือนท่าน
งานอีกงานที่เป็นวงสอนสุพรรณนะ
ใช่
บอกไปแหละเนาะ
จะเล่นให้กับลูกเลอันนะครับผม
ค่ะถูกต้องค่ะ ยังไงก็วันนี้ก็มารับใช้เท่านี้แล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณน้องแคนสอนเพชรด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ที่อำเภอปากท่อนะครับงานนี้ แอดก็จะไป ถ่ายด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะขับมอเตอร์ไซค์ไปทางปากท่อเลยนะ
ครับสลักจิตดวงจันทร์วันพรุ่งนี้วันแม่แห่งชาติเนาะ
แล้วจะไปถ่ายเลอันนะครับกับวงสอนสุพรรณครับพี่ใหญ่วาเลนไทน์นะครับผม
ศิลปินนักร้องอีกมากมายผมพยายามที่จะพูดนิดๆเท่านั้นเองครับอ่ะต่อไปเลยครับ4ผลงานเพลงพ่อตาที่รักชวนน้องแต่งงานขาดคนหุงข้าวสาริกาไร้รังกับศิลปินดังท่านนี้เอฟ บูรพาอีกสักครั้งในเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินนักร้องผู้มีน้ำใจครับ
เอฟบูรพา
พ่อตาที่รักผมมาขอรับพี่นาง เจ้าผมติดตารางผมก็ยอมลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อก็เพราะความรักถูกมอมผมเลยต้องพากันหนี แม่ยายที่รักผมรักลูกสาวแม่ ผมคงตายแน่ถ้าแม่ไม่ปราณี มาคิดพรา พาเมียผมจากนี้ยกให้เศรษฐีที่เขามีเงินตรา อย่างนี้ก็แย่สิครับแม่ยายอย่างนี้ก็ตายสิครับพ่อตา เพราะเมื่อก่อนผมก็ทราบข่าวมา แม่ยายพ่อตาก็เคยพากันหนี พ่อตาที่รักผมมาขอรับผิดเถอะครับเจ้าผมติดตารางผมก็ยินดีแต่คุณพ่อก็คิดดูอีกที เพราะเมื่อก่อนนี้พ่อพาแม่หนีเหมือนอย่างผม พ่อตาที่รักผมมาขอรับผิด เจ้าผมติดตารางผมก็ยอมลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อก็เพราะความรักถูกมองผมเลยต้องพากันหนี แม่ยายที่รักผมรักลูกสาวแม่ ผมคงตายแน่ถ้าแม่ไม่ปราณีมาคิดพาเมียผมจากนี้ยกให้เศรษฐีที่เขามีเงินตราอย่างนี้ก็แย่สิครับแม่ยายอย่างนี้ก็ตายสิครับพ่อตา เพราะเมื่อก่อนผมก็ทราบข่าวมา แม่ยายพ่อตาก็เคยพากันหนี พ่อตาที่รักผมมาขอรับผิด เจ้าผมติดตาผมก็ยินดีแต่คุณพ่อก็คิดดูอีกที เพราะเมื่อก่อนนี้พ่อพาแม่หนีเหมือนอย่างผม สวัสดีครับเอฟ บูรพาครับผมต่อเลยนะครับผมสนุกสนุกนะครับเดี๋ยวเจอหลังกันซะก่อนมา ขอเสียงคนยังโสดอยู่จ้า โอ้โหโสดทั้งนั้นเลย แต่งงานกันทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อย่างเท่า ไหร่ จะยอมโสดความสาวไม่เล้าใจไว้คอยใครเรานะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินจ้า นึกถึงการเถิดนา ใครจะมาเมียมองด้วยไม้ตาในวัยชรายังยากมาแต่งงานเถิดน้อง มองข้ามตา เดี๋ยวตายไปมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามตา เดี๋ยวตายไปมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างคงพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ต่อจ้า ที่บ้านกำลังขาดคนหุงข้าวอยู่พอดี มีใครอยากจะสมัครไหมจ๊ะ เอา มีไหม บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวแค่อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักหนุ่งทุกวันนี้ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา ว่าอยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากให้หลานช่วยแม่ฝากพี่ฝากกายหากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงไหนจะไม่อ่อนให้ลำคาญเอามาสิมา มาสิมา มาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะไม่ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่ามารักพี่เถิดแม่ยอดชีวาเอามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ข้างหน้าเหนื่อยกันไหมจ๊ะ นักร้องเหนื่อย มาสิมา มาสิมา มาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวาเอามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ จัดเพลงเร็วไป3เพลงรวดนะครับ เพลงแรกพ่อตาที่รักนะครับซึ่งเป็นเพลงเก่ามากๆของ ครูแอลยอดรักนะครับผมก็อยากจะมาร้องให้ฟังจริงๆอยากจะมาร้องเพลงเก่าๆให้ฟังหลายเพลงเลยครับแต่ว่ามีนักร้องรออยู่ก็เยอะนะครับผมยังไงวันนี้ก็ รับใช้เพลงเท่านี้นะครับยังมีเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงนะครับผมเดี๋ยว จะร้องให้ฟังกันนะครับสาริกาไร้รังครับขอร้องเพลงช้าหนึ่งเพลงนะครับ
ครับนี่คือศิลปินนักร้อง
เดี๋
F บุร
ยวจะว่าผมร้องเพลงช้าไม่ได้ ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกลก็พึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่ซุกหัวนอนขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยข้างสั่งสางพี่ก็ จะลา สงสารสา ริกา พี่มาครวญครำพรำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สา ริกาเวลานี้ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางงอนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนอ่อนพี่ก็จะจรจำลา ต้องพอพิน ลอยบินด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกาพัก นอน ขอบคุณครับ ต้อง พอพิน ลอยบินด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกาพัก นอน ขอบคุณครับผม
ร้องเพลงจังหวะก็มันร้องเพลงหวานก็เพราะเลยวันนี้ถือว่านำบทเพลงของพี่เอลมาร้องล้วนๆและตัวเองก็บอกเขาหน่อยฝากเขาหน่อย
เดี๋ยวครับตรงนั้นมีไฟรั่วแล้วครับผม
อ๋อไม่มี
อ๋อไม่มี
เขาได้อารมณ์ในการฟังเพลงไง
โทษ ขอบคุณครับ
เอฟมีผลงานเพลงอะไรบอกสำหรับแฟนๆใน
ครับผม
YouTube ด้วย
อ๋ออยู่ดีมาบังเฉยเลยเว้ย
ครับผมจริงๆช่วงนี้ก็มีผลงานเพลงอยู่ใน
แหมลูกพี่
YouTube นะครับซึ่งทำไว้หลายเพลงมากมีทั้งเอาเพลงลูกทุ่งเก่าๆมาร้อง
มาบังเฉยเลย
โอ
แล้วก็
้
มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะครับชื่อ F บูรพานะครับพิมพ์ใน YouTube ก็เจอแล้วครับผม F บูรพา
ครับ เข้าไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามสับตะไคร้ด้วย
ฝากด้วยนะครับ ครับผมวันนี้เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆที่นี่แล้วก็ได้ขึ้นเวทีนี้เป็นครั้งแรกด้วยครับผม
มีอะไรจะสื่อไปถึงครอบครัวยอดรักและพี่แอลสักนิดหนึ่งอ้าว
ก็ ครูแอลก็ถือว่าเป็นครูของผมคนหนึ่งซึ่ง
ครับ
ผมดูบ่อยมากแล้วผมก็ดูเพลงเก่าๆของครูแอลหลายเพลงมากๆเลยครับ
ครูอย่างเพลงเมื่อกี้ไม่มีใครมาร้องพ่อตาที่รักเนี่ย
จริงครับที่ผมอยากมีร้องก็มีอีกมีว่าแม่ยายชุดเก่าเจ้าเดิมอะไรเงี้ย
สุดยอด
ผมฟังผมชอบมากๆในการแสดงหน้าเวทีของครูแอลชอบมากๆครับผม
ขอบคุณแทนพี่แอลเนาะ
ครับผมยังไงวันนี้เอฟก็มารับใช้เพียงแค่นี้นะครับถ้ามีโอกาสคงจะได้เจอกันอีกเนาะ
ครับ
ก็ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขทุกๆท่านนะครับขอขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับอีกสักครั้งเอฟบุรพาแจ๋วจุด
ขอบคุณครับ รวยครับผม